ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้นี่ก็กลับมาเจอกับผมอย่างเช่นเคยเลยนะ นี่ก็เป็นรายการบอลทบคบได้นะครับผมก็จะเป็นรายการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันในค่ำคืนนั้นๆนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์กันประจำนะสามคู่ในแต่ละวันนะครับ มาดูกันว่า แต่ละวันเนี่ยมีคู่ไหนที่น่าสนใจน่าลงทุนกันบ้างนะคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมก็ฝาก กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องน้องตุ่นน้อยด้วยนะครับ ก็รายงานผลของเมื่อวานก่อนเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ให้ไว้สามทีมใช่ไหมสามไม้ก็ต้องบอกว่าวินกันตั้งแต่ไม้แรกนะ เรียกได้ว่านอนไวกันเลยนะครับผมเมื่อวานก็มีกินมีใช้กันไปนะครับ วันนี้ก็วันพุธนะ มาเจอกันอย่างเช่นเคย มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะมีคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะ วันนี้ก็มีมาฝากคุณผู้ชมอย่างเช่นเคยนะครับสามคู่เป็นประจำนะ ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกนี้ก็เป็นฟุตบอลมอลโดวาดิวิเชียนนาซียองนาวนะครับทำการแข่งขันกันในเวลาสามทุ่มของบ้านเรา เป็นการพบกันระหว่าง เอฟ ซี สฟินทัลกอเกอร์นะครับเจอกับ เอฟ ซี มินซามิ ต้องบอกว่าผลงานของเจ้าบ้านเนี่ยตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สี่ในตารางคะแนนนะ ส่วนทีมเยือนเนี่ยเรียกได้ว่าแจ๋วแหววกว่านะ เป็นจ่าฝูง ห้า นัดล่าสุดนี่ก็พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ก็เอาชนะได้ ห้า นัดรวด Head to Head ที่เจอกันมาเนี่ยอาจจะดูค่อนข้างสูสีนะ แต่ดูแล้วเนี่ยผลงานของทีมเยือนตอนนี้เนี่ย ถือได้ว่าแจ่มแมวแจวเรือมากๆเลยนะครับผมวันนี้ก็น่าจะบุกมาเอาชนะเจ้าบ้านไปได้นะ คู่แรกก็เลยขอมองไปที่ เอฟ ซี มินซามินะครับผม แล้วก็มาถึงคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองนี้ก็ทำการแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มนะ เป็นฟุตบอลเยอรมันลีเจียนนาลิกาเซาเวสนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่าง เฮอร์เซนคาเซลนะครับ เจอกับสตุตการ์ดต้องบอกว่าผลงานของเจ้าบ้านเนี่ยตอนนี้เนี่ยพวกเขาค่อนข้างย่ำแย่เลยนะ อยู่อันดับที่ สิบหก ในตารางคะแนน ส่วนทีมเยือนเนี่ยอยู่กลางๆตารางนะครับ อยู่อันดับที่ สิบ ผลงานของเจ้าบ้านเนี่ยก็สี่นัดล่าสุดนี้ก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ แล้วก็ในการเล่นเป็นเจ้าบ้านเนี่ย head to head ที่เจอกันมาเนี่ยทีมเยือนก็ค่อนข้างทำได้ดีกว่านะ วันนี้ก็ ขอมองไปที่ทีมเยือนนะครับ สตุตการ์ดเนี่ยวันนี้น่าจะบุกมาเอาชนะเจ้าบ้านไปได้นะ นี่ก็เป็นทัศนะคู่ที่สองประจำวันนี้ แล้วเรามาถึงคู่สุดท้ายนะครับ ก็ทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองครึ่งของบ้านเรา เป็นฟุตบอลอาร์เจนตินาดิวิชั่นนะครับ เป็นการพบกันระหว่างแอตเลติโกนะ เจอกับกิมนาเซียเอสกิมาลาพาตาโอ้โห ชื่อทีมนี้อย่างยาวเลย เจ้าบ้านนะอยู่อันดับที่เจ็ดในตารางคะแนนส่วนทีมเยือนเนี่ยอยู่อันดับที่สิบห้านะครับ ก็มาดูสถิติกันหน่อยนะ Head to Head ที่เจอกันมานะครับเจ้าบ้านเนี่ยไม่แพ้ทีมเยือนมาแล้วสิบเอ็ดนัด ล่าสุดที่เจอกันมานะแล้วก็ทีมเยือนกิมนาเซียเนี่ยสิบนัดล่าสุดที่เล่นเป็นทีมเยือนก็ไม่ชนะใครด้วยนะเรียกได้ว่าข่มกันอยู่เยอะนะสำหรับเอตเลติโก้นะวันนี้ก็น่าจะเปิดบ้านเอาชนะกิมนาเซียไปได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับก็เลยขอมองไปที่แอตเลติโก้นะสำหรับคู่สุดท้าย วันนี้นี่ก็จะมี เอฟ ซี มินซามิสตุตการ์ดแล้วก็แอตเลติโก้นะครับสามทีมประจำวันนี้ยังไงก็ฝากติดตามช่องของน้องตุ่นน้อยด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็คนไหนนะอยากได้ทัศนะคู่อื่นเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคลิกมาตามไลน์แอดที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ